อะไรนะ
ใช่ป่ะคันเดียวกันเมื่อเช้าป่ะที่ที่บอกจะเปลี่ยนยางเนี่ย
ใช่
ตัวเบรกด้วยเลยก็เปลี่ยนเบรกอยู่แล้วเนี่ย
ใช่ ก็คือเขาเปลี่ยนเบรกไปแล้วเขาเปลี่ยนที่เราไปนี่แหละเบรกอ่ะก็คือเบรกเก่ามันเป็นสีเหลืองนี่ ก็คือลูกค้าเขาอยากได้สีเทาโมโนอยากเปลี่ยนสีบ้าง เนี่ยคือเขาไม่รออ่ะเอาง่ายๆคือไม่รอคือเขาอยากแบบได้สีใหม่แล้วก็คือไม่ต้องรอไปทำสีอ่ะอย่างน้อยต้องมีเจ็ดวันนะค้าเลยว่าเบรกเก่าไม่รู้อยู่ไหนแล้วน้ำท่วมเบรกหาย
อ๋อ
เบรกเก่าหายไปไหนไม่รู้น้ำท่วมก็เลยเปลี่ยนแม่งทั้งชุดเลย
สุดยอด
ปัญหาของคนรวยนะ แบบว่าไม่รอรอไม่ไหว
แต่เราก็มีพร้อมกันนะ
นี่จานเก่า นี่จานใหม่ใส่แล้ว นี่เปลี่ยนขาใหม่ด้วยก็คือเปลี่ยนทั้งชุดอ่ะเหลือจัดมากคือจะบอกว่าเบรกของผมเนี่ย มีพร้อมแล้วก็คือถ้าเดินไปในห้องนู้นอ่ะเตรียมโดนป้ายยาได้เลยนะครับลูกค้าคันนี้ก็คือเดินไปแล้วแบบเอาก็เอาวะเหมือนตังในกระเป๋าเขามีเนาะก็เลยจัดไปนะครับกับเบรก Cayenne ก็คือลูกค้าใส่เป็น Cayenne เหมือนเดิมนี่แหละนะครับหน้า Cayenne หก pot จานก็สามแปดศูนย์เหมือนเดิมนะครับแต่ฮับฮับเนี่ยจะเป็นสีชานะครับของเดิมเป็นสีดำเอาง่ายๆก็สวยกว่าปะล่ะ เนี่ย ดูสวยกว่า
เสียตังค์แล้วนะก็ต้องสวยอยู่แล้ว
อ่า ไม่ต้องห่วง คือถ้าเงินคุณพร้อมอ่ะมาเหอะเสียตังค์แน่นอนนะครับกระเป๋าสั่นนะบอกเลยลูกค้าลูกค้าเมื่อเช้าบอกกระเป๋าสั่นเลยครับเห็นเบรกแล้วสั่นเลยคือเหมือนเขามีใจมาอยู่แล้วนะใจเขาแบบพร้อมอยู่แล้วอ่ะ
ใช่
ก็เลยจัดไปนะครับกับนี่แสนสามหมื่นห้าพันบาทครับแล้วก็เปลี่ยนยางเพิ่มอีก
เรื่องต้องมาเปลี่ยนยางตอนแรก
สรุปยางแพงเนี่ย ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับใครที่สนใจเรื่องเบรกนะครับบอกเลยว่ามา Auto Glam เนี่ยกระเป๋าสั่นแน่นอน ไปแล้วครับสวัสดีครับ นี่เสร็จแล้วครับเรียบร้อย อุ้ยงามครับ อืมโคตรสวยครับ ไปแล้วครับไปแล้ว วิบวับวิบวับมากครับวิบวับมากตรงโทนคุมโทนด้วยครับคันนี้